โอ้โหแล้วเขี่ยเริ่มเกมครับในครึ่งเวลาหลังครับยังไม่ถึง10 วินาทีแล้วเป็นบุญสิตาตอนนี้ขึ้นนำบางบอนวิลล่าเป็น2-0ครับ โอ้โหเป็นอาร์ครับ ผู้เกียร์ เริ่มเล่นลูกนี้ต้องบอกว่ายิงได้คมจริงๆครับเต้โอ้โหเซฟมาในครึ่งเวลาแรกครับเจอลูกนี้เข้าไปเนี่ยหงายเก๋งเลยครับ โอ้โหตอนนี้บางบอนวิลล่าเริ่มเกมมาได้ไม่นานตกเป็นฝ่ายตามหลังถึง2-0งานหนักเป็น2 เท่าแล้วตอนนี้ โอ้ต้องพยายามกลับมาสู่เกมให้ได้ครับยกบอลมาลูกนี้ก็ ยังผู้สาวตูรับแล้วหลุดออกหลังครับ ทุ่มยาวมายังหม่งทิ้งมาได้ครับอาร์ม แล้วจังหวะนี้ไปใช้มือดันครับ โอ้กลายเป็นฟรีคิกของบางบอนวิลล่าครับ น่าจะได้ลุ้นบ้างครับ
โอ้หมดอ่ะ โอ้ส้ม พี่มาดูแจ๊สอ่ะแจ๊สอยู่
โอ้แล้วฟรีคิกจังหวะนี้สำคัญเลยครับถ้ายิงเข้ามาเนี่ย จะตีไข่แตกได้ครับบางบอนวิลล่าโอ้โหพี่อา ยิงลูกนี้เนี่ยไปดาวอังคารเลยครับ ไปเตะฟิวโกด้วยอย่างนั้นครับพยายามจะยิงเจ้าตัวน่าจะพยายามจะยิงให้มันข้ามกำแพงแต่ว่าพอข้ามกำแพงแล้วมันก็เลยข้ามคานไปเยอะเลยครับ โอ้โห จังหวะเมื่อสักครู่น่าจะปานี่กว่านี้ครับ ยิงหลุดออกไปเยอะเลยครับพี่อา โอ้แล้วย้อนหลังกลับมาโอ้โห เล่นลูกนี้เล่นยากครับจ่ายมาผู้สาวตูใช้มือไม่ได้ด้วยครับ โอ้เล่นไปเล่นมาดูว่าตอนนี้เป็นบุญสิตาครับ
แรงไว้หน่อยนะ
ฟุตบอลเริ่มจะมาเข้าทางของบุญสิตามากขึ้นเรื่อยๆครับ เป็นเตะมุมของบุญสิตาทางด้านซ้ายแล้วเนี่ยมีเสียงนกหวีดก่อนครับ ยังไงครับ น่าจะมีตัวประกบเนี่ยเข้าไปใกล้เกินไปครับถอยไม่ถึงครับ เป็นคอร์เนอร์คิกทางด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับบุญสิตาอาร์มยกมาตรงกลางลูกนี้อ้าวแล้วโหม่งสวยกลับมาไม่มีใครครับแม่บุญสิตา ดูว่าอย่างที่บอกว่าบุญสิตาเล่นเป็นทีมที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีจริงๆครับ ผู้เล่นส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รูปร่างสูงใหญ่มากแล้วแต่ว่า การเทคตัวแล้ว เข้าไปโหม่งเนี่ยหาช่องว่างถือว่าทำได้ดีครับ ชีฟออกมาทางซ้ายครับไม่มีใครครับก๊อฟปล่อยบอลออกข้างยอมเอาไปลูกทุ่มครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เอาอาร์มแม่ไปจับบอลล่าลูกนี้ยังแก้ตัวได้ครับ ชิปมาโอ้โหพยายามจะดีดตามน้ำเลยครับเว้น อาร์ม หลบแล้วไหลออกมาทางซ้ายจังหวะนี้บี ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ หนุนกลับมายังได้อยู่ทางซ้ายครับบี ไหลมาสุดเส้นเว้นไปแล้วโอ้โหพยายามจะเปิดยัดกลับมาตรงกลางดูว่าตอนนี้บุญสิตาเดินเครื่องบุกหนักเหลือเกินครับ ชาติโอ้โหช้าเกินไปแม่ไปรอจังหวะจนผู้เล่นของบุญสิตาเป็นบีครับ อย่าทิ้งออกข้างไปได้ครับยังไปลูกทุ่มทุ่มเร็วเลยครับบางวาวิล่า โอ้ขอลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับ ชาติแม่ต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับแปรขึ้นหน้าพี่อ่างอ้าวแล้วกลายเป็นดีชาติหลุดเดียวมายิง โอ้โหไม่ตรงกรอบโอ้เจ้าตัวก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองครับ โอ้พอบอลออกจากเท้าเนี่ยเจ้าตัวรู้เลยครับ โอ้ลูกแบบนี้น่าจะถ้าเกิดยิงเข้าเนี่ยมันจะกลับมาสู่เกมได้ครับบางวาวิล่า โอ้ต้องชมพี่หาเลยว่าสักครู่แปะบอลจังหวะแรกกองหลังบุญสิตาเสียหลักเลยครับ โอ้ชาติเมื่อสักครู่มีโอกาสทองเลยที่จะตีไข่แตกครับบางบอลวิล่ายังทำไม่ได้ครับยังเดินหน้าบุกต่อไปครับไว้ให้ตรงกลางก็ติดแล้วคราวนี้จะโดนสวนครับ3-1ครับ ก๊อฟหลบเข้าขวาแล้วมีเพื่อนตรงกลาง ลูกนี้ ยิงแล้วก็เอาจนได้ครับบุญสิตาโอ้โหนี่ครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยชาติยิงไม่เข้าแล้วคราวนี้ดูว่าโดนสวนกลับมา โอ้จากจะได้ประตูตีไข่แตกกลายเป็นเสียประตูที่3ครับโอ้โหบางวาวิล่า นี่ครับมีโอกาสทองแบบเมื่อสักครู่แล้วทำไม่ได้เองครับ โอ้แล้วต้องชมเลยครับตัดบอลได้ทะลุกันขึ้นมา 3-4 คนครับบุญสิตา เกม counter attack ก็ถือว่าทำได้ดีด้วยครับ นอกจากลูกกลางอากาศก็วันนี้บุญสิตา ความเข้าใจในทีมเนี่ยมีค่อนข้างจะสูงครับ ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยเล่นด้วยกันมาอย่างยาวนานนะสำหรับบุญสิตา เพาะมาตรงกลาง ยังได้ครับไหลออกมาซ้ายครับไว้ ยิงยัดก็ยังไปติดครับอาร์มเก็บบอลได้ตรงกลางครับ หาบอลไม่เจอก๊อฟ แล้วกรรมการให้เป็นลูกได้เปรียบโอ้โดนแตะลูกนี้กรรมการให้ฟาวล์แม่เข้าจากด้านหลังครับบี เอาแล้วเป็นฟรีคิกของบางบอนวิลล่าบ้างครับ จะเป็นชาติหรือเปล่าครับ โอ้โห ดูครับวันนี้มีจุดเปลี่ยนหลายจุดเลยครับสำหรับเกมในคู่นี้ครับ วิ่งมาแล้วว่ายิงลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านกำแพงครับ โอ้ต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่เตะทิ้งขึ้นมาก็ไม่มีใครครับ อาร์มดักบอลได้ไหลทะลุช่อง จังหวะสุดท้ายครับ โอ้โหพยายามจะไปริมเส้นลูกนี้ก็ทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับ เปิดยาวมาพี่อาดูครับ โอ้แล้วให้มาชาติแต่งลูกนี้ หลุด แม่ดูครับยิงไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับบางบอนวิลล่า โอ้โหโอกาสแบบนี้มีโอ้โหสองสามครั้งแล้วโอกาสทองแบบนี้ครับ ตั้งยิงโล่งๆมีโอกาสมีพื้นที่มีเวลาครับ โอ้โหแต่ยิงหลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดายครับแม่ ถ้าได้ประตูตีไข่แตกโอ้โหเชื่อว่าเกมของบางบอนวิลล่าน่าจะ มีแรงฮึดมากกว่านี้ครับ ทุ่มมาตรงกลางชาติอ้าวแล้วไว้จังหวะนี้ยิงก็แม่โดนเฉือนๆเนี่ย โอ้โดนเข้าประกบสองคนครับเมื่อสักครู่ยิงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับไว้ เตะทิ้งมา โอ้โหแล้วเตะสวนเลยครับ
อ้าวเล่น ตั้งรับหน่อยเฮ้ยไม่ต้องดันแล้ว เฮ้ยพี่ยาม เปลี่ยนชุด ถ่ายรูปอยู่เฮ้ย หน่อยแบตไม่ลง
เราจะมีการเปลี่ยนตัวตอนนี้โอ้เป็นแบตครับ แบตเนี่ยหายไปจาก ทีมบางบอนวิลล่าเนี่ยโอ้ต้องบอกว่านานเลยครับหายไปหลายเกมครับ โอ้วันนี้กลับมาสู่ทีมอีกครั้งครับ โอ้เปลี่ยน2คนเลยครับสำหรับบางบอนวิลล่า มาช้าไปนิดนึงหรือเปล่าแบบ ดูว่าแต่ว่าก็ต้องมาสู้กันต่อเวลายังพอมีครับเหลืออีกประมาณครึ่งทางของครึ่งหลังครับ
เล่น
โพงไหลออกมาทางขวาลูกนี้โอ้โหแรงเกินไปครับ ยังเป็นลูกทุ่มของบางบอนวิลล่าแม่ตอนนี้ต้องการประตูตีไข่แตกครับ แล้วจังหวะนี้เป็นลูกฟาวไปก่อนครับเดี๋ยวเปลี่ยนลูกบอลนิดนึงครับ
ลงช่วยรายกลางหน่อย เล่น
เล่นเร็วเลยครับบางบอนวิลล่า จังหวะนี้ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางขวา โอ้โหจับบอลลูกนี้หลุดออกข้างเองครับ บีทุ่มไม้โพงแม่จังหวะนี้ลูกครับ แม่ยกขาสูงครับ พงไปเองครับทางซ้ายแล้วไหลมาขนาดเส้นลูกนี้ยังมาได้ครับพิน หักเข้าในก็ยังไม่ผ่านครับแต่ว่าโอ้ยังไม่ออกด้วยครับ เตะทิ้งออกมาได้ครับสำหรับบางบอนวิลล่ายังเป็นลูกทุ่มของบุญสิตาทางด้านซ้ายครับ เหลือประมาณ8 นาทีครับตอนนี้สำหรับเวลาที่เหลืออยู่ของบางบอนวิลล่าครับ โอ้แล้วหลุดมาสุดเส้นลูกนี้โอ้โหบอลสุดท้ายไปโดนผู้เล่นของบางบอนวิลล่าออกหลังครับ เป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาโยนยาวเลยครับ โอ้โหแล้ว นี่ครับกองหลังของบางบอนวิลล่าประกบตัวกันไม่ดีอีกแล้วครับ ในกรอบเขตโทษเมื่อสักครู่เนี่ยมีถึง2คนครับผู้เล่นของบุญสิตาครับน่าดูครับ วันนี้ลูกการ เปิดบอลยาวของ บุญสิตาถือว่าโอ้โหสร้างปัญหากับหลายๆทีมได้ค่อนข้างจะพอสมควรเลยครับ โอ้ได้ประตูแบบนี้ไปหลายลูกแล้วบุญสิตา ตั้งเตะโยนยาวทิ้งขึ้นหน้ามาครับ โอ้แล้วพยายามจะแตะต่อลูกนี้ก็ยังได้เป็นลูกทุ่มครับบุญสิตาทางด้านขวา ชงทุ่มมาไม่ถึงครับโอ้แล้วตัวเว้น ยิงลูกนี้ต้องเตะทิ้งเลยครับบางบอนวิลล่า บีทุ่มมา แม่จะแตะหล่อลูกนี้ครับ ยังได้เป็นลูกเตะมุมทางด้านซ้ายครับสำหรับบุญสิตาโยนยัดมาเสาสองอู้แล้วโมงลูกนี้ แม่ยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ แบบโอ้โหปล่อยบอลหล่อลูกนี้ถือว่าสวยครับแล้วแม่จังหวะสุดท้ายจับบอลยาวไปนิดนึงครับ จังหวะสุดท้ายไปทำบอลหลุดออกหลังไปเองครับ ทุ่มมาเล่นเร็วเลยครับแบบยัดกลับมาตรงกลางไม่มีใครแล้วจะสวนกลับครับลูกนี้ แม่ โอ้ยังเป็นเว้นครับไปเก็บบอลมาได้แล้วไหลมาซ้ายครับทีม โอ้โหจังหวะยิงโดนเข้าแท็กเกิลจากด้านหลังครับ แล้วผู้ตัดสินเนี่ยชี้ไปที่มุมธงแล้วให้เป็นแค่ลูกเตะมุมครับ โอ้โหแม่เกือบจะได้ยิงถนัดอยู่แล้วครับ โดนสะกิดไว้นิดหนึ่งครับโอ้โหกลายเป็นเสียจังหวะแล้วก็ เป็นลูกเตะมุมแล้วของบุญสิตาทางด้านซ้ายครับ โยนมาเสาสองเปิดลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับแม่ บอลหลุดออก ข้างไปเองครับ บางบอนวิลล่าสาดยาวขึ้นหน้าบ้างครับแม่ตอนนี้วัดลูกตาอากาศแล้วครับ หลบมาแทงนี้เอาแล้วดูว่าแบต ว่าจังหวะสุดท้ายครับโอ้โหดูครับต้องเข้าสกัด2คนครับเกือบจะเอาไม่อยู่เหมือนกันครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวตอนนี้โอ้ต้องรีบแล้วครับ จะถอดไว้ออกแล้วก็ส่งพี่อ้วนครับ โอ้เอาอาวุธหนักลงมาแล้วครับ เอาแล้วพี่อ้วนโหม่งลูกนี้โอ้กรรมการให้เป็นลูกฟาวไปก่อนครับจังหวะไปชาร์จผู้รักษาประตูครับของบางบอนวิลล่าเสียฟาวให้กับบุญสิตาเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาโอ้แล้วเล่นเร็วเลยครับ เอ้าแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหดูครับ เป็นการโอ้ยิงเข้าประตูเนี่ยผู้รักษาประตูเป็นคนตั้งเตะขึ้นมาครับโอ้เห็นผู้รักษาประตูออกมาค่อนข้างเยอะแม่ลองส่องไกลดูแล้วลูกนี้ได้ผลด้วยครับ โอ้โหกลายเป็นประตูที่4ครับ โอ้จังหวะลูกตั้งเตะเราเล่นเร็วเมื่อสักครู่ครับ โอ้โหเป็นอีกหนึ่งคนครับผู้รักษาประตูที่ทำประตูได้ครับก่อนหน้านี้เป็นรีเทิร์นครับ ทำได้มาแล้วครับ โอ้โหนี่เป็นคนที่2ครับ
ไม่เป็นไร
มาว่าเจมมาว่ะเนี่ย
เราไม่ได้แข่งแมตช์เกมเจ็บ
เจมเจ็บ
รถล้ม ไม่ได้เกี่ยวกับฟุตบอลเลยรถล้ม
นี่ เห็น เหรอนี่เห็นมันไปถือกระเป๋าให้ผู้หญิงทุกเย็นเลย
โอ้กำลังหวาน
เดินตามต้อยต้อยต้อยเลย
ชื่อน้องมะปาง
โอ้แล้วจังหวะนี้ยังไปงัดออกมาได้ครับบุญสิตาธง ไหลมาขวาก๊อฟ ทีม ว่าธงดูว่าตรงกลางมีพื้นที่แล้วได้ลองของลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหดูว่าบุญสิตาเริ่มจะลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆแล้วสำหรับลูก สภาพทีมแล้วก็เนี่ย ผู้เล่นในทีมเล่นเข้าขากันอยู่แล้วครับ เว้นอ้าวแล้วกลายเป็นดีจับบอลแล้วยิงสวนลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหดูครับ แม่วันนี้ทำอะไรก็กลายเป็นดีไปหมดก็เป็นอาร์ตครับจังหวะสุดท้ายครับ โอ้โหกดประตูที่5ครับให้กับบุญสิตาครับ
ไอ้เหี้ยแม่งได้
เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับสำหรับมาด้าสีขาวครับเลขทะเบียน7297กับมาด้าสีขาวย้ำอีกครั้งครับ7297กับเลขทะเบียน รถของท่านจอดขวางทางเดินอยู่ครับ เพราะฉะนั้นรีบไปที่รถของท่านแล้วขยับรถให้นิดนึงครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วมันเดินได้ปะล่ะ อะไร เขาบอกขวางทางเดินรู้ได้ไงว่าขวางทางเดิน โบบอกว่าแล้วมันขวางทางอะไรอ่ะ โบไม่รู้ บอกว่า ไหลอะไร
ตั้งเตะเราโยนยาวขึ้นหน้าเลยครับ โอ้โหดูครับจังหวะนี้เวทพักบอลกลับมาได้ด้วยครับอาร์ต ล็อกหลบไป2คนไม่ได้ครับโดนแย่ทิ้งแล้วเป็นเกมสวนกลับของบางบอนวิลล่าหลุดขึ้นมา3-3ครับ หากกลับมาพี่อ้วนจับยิงไม่ได้ครับโอ้โหดูครับมีแบตรออยู่ทางขวาแต่พี่อ้วนเลือกยิงเองลูกนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วแม่มีโอกาสก็ต้องลองส่องไว้ก่อนครับ แต่ว่าจังหวะนี้ยังเป็นตัวบล็อกที่ตามมาบล็อกไว้ได้ครับ เปิดมาเสาสองโอ้โหไม่เข้าไม่ถึงครับแบต
หกเลยอ่ะ เมื่อกี้ใครยิงอ่ะ
โอ้นี่อยู่ในตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วด้วยครับเพราะฉะนั้นเกมคู่ต่อไปครับเกมระหว่างหวานเย็นครับจะเจอกับทางด้านดาร์คฮอสครับ ยังไงทั้งสองทีมถ้ามาถึงสนามแล้วเปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้พร้อมเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับสำหรับในเกมคู่ถัดไปครับ โอ้โหแล้วได้โหนโหม่งลูกนี้ก็ยังกดไม่ลงครับบางบอนวิลล่า ให้มาตรงกลางครับก๊อฟไหลมาซ้ายสุดมีเพื่อนเติมขึ้นมาครับ โอ้ดูว่าขึ้นมากันเป็นแผงเลยครับบุญสิตาพง โอ้โหแล้วเป็นก๊อฟครับจังหวะนี้ยังยิงไม่ผ่านตัวบล็อกแล้วจะสวนกลับ3-1ครับแบต ไหลมาซ้ายสุดโล่งๆยิงโอ้โหดูว่าสู้แบบนี้ยังยิงไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ เราเข้าบอลจากด้านหลังลูกนี้ก็โอ้โหเรียเสียเปรียบแล้วกลายเป็นไปทำฟาวล์เลยครับ โอ้มีโอกาสจะตีไข่แตกวันนี้นับครั้งไม่ถ้วนครับบางบอนวิลล่า โอ้โอกาสหลุดลอยไปเองครับแม่จังหวะหลายๆจังหวะ น่าจะได้ประตูจริงๆครับบางบอนวิลล่าวันนี้ไม่น่าแพ้สกอร์0ครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันก็ขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมอีกครั้งหนึ่งครับ ทั้งบุญสิตาแล้วก็บางบอนวิลล่าแต่ว่าเป็นบุญสิตาวันนี้น่าเล่นได้ดีกว่า จังหวะทำประตูถือว่าโอ้คมกว่าทางด้านบางบอนวิลล่าวันนี้บางบอนวิลล่าโอกาสครับ